วัสดีครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกที่มาจากที่เอามานะครับ ก็จะเป็นแฮนด์ยาวๆนะครับ คนก็โทรมาถามว่าเฮ้ยถ้าใส่แฮนด์ยาวๆได้ไอแฮนด์เดิมได้ไหมไม่อยากได้แฮนด์ยาวมันขับยากมันกว้างมันนั่นมันนี่หลายๆเหตุผลนะครับ ตอนนี้ก็ complete เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รถ complete หมดแล้วพร้อมขายเรียบร้อยนะฮะไม่ต้องรอแล้วนะครับ ก็คือหนึ่งคืนผมทำให้เรียบร้อยนะฮะเปลี่ยนเป็นแฮนด์เดิมใส่กระจกเดิมทุกอย่างหน้าตาเป็นรถเดิมหมดแล้วนะครับ ผมก็จะมีแค่บังโคลนหน้าบังโคลนหลังที่เป็นของแต่งที่ให้ไปด้วยนะครับ ก็จะมีของเดิมให้นะครับ ทั้งบังโคลนหน้าและบังโคลนหลังนะ มีของเดิมให้ครบนะครับ หรือไม่เอาก็ว่ากันแล้วลดราคาลดหย่อนลงไปได้นะครับ แต่ถ้าราคาที่ผมแจ้งไปนี้ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเนี่ยผมให้ของเดิมครบทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็สายคันเร่งนะครับ เบิกใหม่เรียบร้อยนะครับ สายคลัตช์ก็เป็นใช้ของเดิมนะครับ สายปั๊มเบรกก็เป็นของเดิมตรงรุ่นนะครับ ก็คือใช้กับแฮนด์เดิมได้เลยนะครับ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้รถก็ complete แล้ว มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกรอบหนึ่งว่ารถคันนี้ รถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็คร่าวๆมาเข้ามาดูเลยครับ รถคันนี้นะครับ อย่างที่เห็นเลย หน้าตาเห็นกันคร่าวๆเลยจะมีของแต่งก็จะมีบังโคลนหน้า บังโคลนท้ายนะครับ แต่งเป็นแนว chopper นะครับ สวยมากนะครับคันนี้ สีเป็นสีเดิมนะครับ รถเป็นสีเดิมเลยโรงงานเลย สวยมาก สวยไหมครับ
สวย
รถคันนี้สวยมากนะครับ บอกเลยนะฮะ รถเป็นปี ห้าสิบสอง แท้นะ เป็นลายไฟแท้นะครับ รหัส รหัสโครงเป็น ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ลายไฟแท้เลยนะครับ แล้วก็เบาะที่ทำก็จะเป็นเบาะลาย นุนั่งสบายมากวันนี้ขับไปกินกาแฟมานะครับ ขับไปไกลมานะฮะ แล้วก็ช่วงท้ายจะมีของแต่งตามรูปเลย เครื่องยนต์ดีนะครับ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ ภาษีปี หกสิบแปด นะครับ คันนี้ดูเครื่องยนต์แห้งๆเดิมๆนะครับ เครื่องดีนะครับ คาบูเดิมนะครับ รถพร้อมใช้งานไกลได้ทันทีนะครับ ขับไม่เหนื่อยนะ พอเปลี่ยนแฮนด์แล้วคนละ feeling เลยนะครับ รถคันนี้ คือพร้อมใช้งานเลย อะไหล่ภายนอกก็จะมีของแต่งแค่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์จะเป็นเดิมๆนะครับ เป็นตัวถังลายไฟแท้นะครับ แล้วก็ท่อจะเป็นท่อเดิมของติดรถโรงงานมานะครับ นี่คาบูเดิมนะครับ ให้เข้ามาดูคาบูนะฮะ คาบูเดิมนะครับ โอเค คาบูเดิม คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ พร้อมใช้งานนะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงดูว่ารถเป็นยังไง เพราะตอนแรกที่มาเนี่ย ต้องบอกงี้ครับ รถคันนี้จูนมานะ เพราะว่าเขาอยู่บนภูเขานะฮะ อยู่รถคันนี้อยู่บนภูเขานะ คืออากาศหนาวเขาก็จะจูนมาในแบบหนึ่ง วันนี้ผมมาจูนเองใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รถก็คือพร้อมใช้งานแล้ว เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ฟังนะครับ ติดแล้วครับ รถเครื่องติดง่ายมาก เครื่องดีมากนะครับ เงียบมากนะครับ เดี๋ยวลองเอาไมค์นะฮะ ลองเอาไมค์ที่ที่ไมค์เนี้ยไปลองจ่อที่เครื่องยนต์ดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ เงียบขนาดไหน ลองดูนะครับ เครื่องยนต์เงียบมากนะครับ แล้วเรามาลองฟังเสียงท่อกันดูนะครับ เราเว้นระยะออกมาหน่อยเพราะว่า นี่นะครับรถเดินสโลว์ดีมากนะครับเบามากดีมากนะครับแล้วก็ พร้อมใช้งานเลยนะฮะระบบไฟเลี้ยวนะครับ ด้านซ้ายติดนะครับ ด้านขวาติดนะครับ อ่า ข้างหน้ามาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังจะเป็นด้านขวาอยู่นะครับอ่าด้านขวานะครับ ด้านซ้ายนะครับติดนะครับติดครบหมดนะครับแล้วก็ไฟเบรกนะครับ อ่าสว่างนะครับส่องสว่างนะครับนี่ ส่องสว่างนะครับสว่างขึ้นนะครับ ไฟท้ายจะเป็นหัวกะโหลกนะ คือแต่งมาสวยเท่เลยแล้วมาดูตำหนิกันคันนี้มาดูตำหนิก่อนคันนี้มาดูตำหนินะฮะ อ่ะขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ ตำหนิของรถคันนี้นะครับเป็นตามอายุการใช้งานนะครับตอนนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเนี่ยคือเขาเขาผูกมาใช้เทปบันคายผูกมานะครับเราสามารถเปลี่ยนหลอดมาใส่ตรงนี้ตรงนี้เขามีรูเจาะให้เรียบร้อยนะครับทั้งสองด้านหรือใครจะให้ผมทำไปให้ก็ไม่ติดนะครับเดี๋ยวทำไปให้ได้นะครับ ตำหนิก็จะมีประมาณนี้แล้วก็เป็นตำหนิ ตามอายุรถทั่วไปนะครับมีร่องรอยตามอายุรถทั่วไปถังสวยนะครับ ถังไม่มีบุบนะไม่มีบุบนะครับ ไมล์เข็มไม่หักนะครับ ไมล์เข็มไม่หักนะครับไมล์หกหมื่นสองนะ ตำหนิก็จะเป็นตามอายุมากกว่าครับพวกขี้เกลือพวกสนิมหรืออะไรที่ขึ้นนะครับเราก็ บำรุงไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้รถดูใหม่ขึ้นนะครับ ถ้าอยู่กับผมสักนานๆหรือว่าใครที่ไปอยู่กับคนที่เขาเช็ดรถล้างรถบ่อยๆเนี่ยคันนี้ก็จะสวยขึ้นได้ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เดิมๆอยู่ครบนะครับข้างบนก็จะมีอยู่ครบหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาลองนั่งให้ดูดีกว่าลองนั่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองนั่งให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับพอได้เปลี่ยนแฮนด์แล้วนะครับก็จะสบายขึ้นนะ สบายขึ้นอันนี้ข้างหน้าเขาน่าจะโหลดมานิ้วนึงมั้งเพราะว่าเดิมๆน่าจะไม่ได้เป็นตรงนี้ขึ้นมานะครับ นี่ผมนั่งก็สบายหน่อยนะทรงก็จะเท่ๆหน่อยอันนี้คนนี้ ก็จะนั่งเหมือนกันรถของเขานะครับอันนี้ก็รถของเขาใช่ไหมครับอันนี้รถของคุณใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับเนี่ยก็ ขยับหน่อยได้ไหมครับจะจะถับขยับหน่อยครับ โอเค นะครับนี่ก็จะท่านั่งก็จะประมาณนี้นะครับรถก็เปลี่ยนแฮนด์เดิมมาแล้วแล้วก็น่าจะโหลดหน้าลงนิดนึง ก็จะทรงประมาณนี้แต่จริงๆขับดีมากนะวันนี้ผมขับไปใช้งานเนี่ยคือขับดีจริงๆคันนี้ นะครับนี่ประมาณนี้เลย ราคานะครับเดี๋ยวมาดูราคาที่มายืนที่มานั่งนี้อย่างนี้
ภาษีเอกสารอะไรทุกอย่าง
อ่ะ โอเค
แฟนมาตรงนี้ก่อน ต่อเลย
อ่ะ และสรุปรถคันนี้นะครับทำเรียบร้อยเก็บงานเป็นแฮนด์เดิมเรียบร้อยนะครับรถคันนี้ผมขายราคาเดิมนะครับ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ มีบังโคลนหน้าสีเดิมบังโคลนหลังสีเดิมให้นะครับ รถคันนี้ภาษีปี หกสิบแปด นะครับ ชุดโอนครบนะฮะพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีภาษีปี หกแปด นะครับ ราคาที่คุณได้คือ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย สิ่งที่ได้คือรถปี ห้าสอง ลายไฟแท้นะครับ ลายไฟแท้ภาษีปี หกแปด ชุดโอนครบนะฮะ แล้วมีชุดแต่งตามภาพนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ไปลองทำกันดู มีบังโคลนหน้าบังโคลนหลังอะไรเดิมมีให้ แทบเรียกว่าครบเลยดีกว่านะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครสนใจก็โทรมาเลยครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า ครับ นัดครับ ขอบคุณครับ